นี่นี่เห็นไหมเราได้นี่ได้ Frenzy Charge มาฟรีนี่ เออแล้วเราก็เอาไปเล่นได้เลย เราจะคลิกซ้ายคลิกขวาหรือจะคลิกไหนก็เลือกเอาเลยนะครับ เนี่ยอ่า เราก็จะได้ Frenzy Charge มาฟรีแบบว่าไม่ต้อง combo อะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ย เนี่ยได้แล้วนี่ ก็คือก็เดินไปคลิกซ้ายคลิกนู่นคลิกนี่เนี่ยเดินไปอยู่อย่างเงี้ยวนๆอยู่เนี่ยได้แล้วเห็นไหม เนี่ยแล้วก็มาเนี่ย แต่ตีบอสก็จะยากหน่อยนะตัวแบบเนี้ย <laughs> มันก็มีข้อได้ข้อเอ่อข้อด้อยข้อเสียแตกต่างกันออกไปนะ โอเค เอาล่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน วันนี้ผมจะมาเอ่อแชร์แนวทางการเล่นเอ่อ เล่นเนี่ย skill skill อะไรนะ skill หอกระเบิดนะครับ เป็น skill แรกเริ่มที่เราได้มาอันแรกเลยของของนักปาหอกทุกคนนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นแนวทางเนาะ เพราะว่าเกมนี้มันเล่นยังไงก็ได้นะครับ แล้วแต่หรือว่าคุณชอบ skill ไหนคุณอยากจะเล่นแบบไหนก็เล่นได้เลย มันไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะ แล้วก็แบบ คือไม่ต้องไปแคร์ว่ามันเก่งหรือไม่เก่งอะไร เอาเอาเป็นว่าเราเล่นวันเนี้ยแล้วตัวละครเราเก่งกว่าเมื่อวานอ่ะก็ก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมากมายว่าเฮ้ยคลาสนู้นเก่งกว่าเดี๋ยวไปเล่นคลาสนู้นดีกว่า คือสำหรับผมผมคิดว่า เกมมันไม่ได้แข่งกับใครอะครับ เกมมันเล่นคนเดียวของตัวมันเองเราไม่จำเป็นต้องซีเรียสอะไรเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ เอาล่ะ ถ้าเราจะเริ่มเนี่ย เราก็ต้องเริ่มจาก passive ถูกไหม passive สิ่งที่ผมเล่นนะครับก็คือ Ritualist นะครับ passive ของมันก็ผมอัพมาเป็นการใส่แหวนนะครับ ได้เพิ่มอีกหนึ่งวง แล้วก็เพิ่มโบนัสจากแหวนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ่อ แหวนและสร้อยประมาณนี้นะครับ ก็คือลง เอ่อ ตอนแรกจะได้มาสองแต้มนี้เนาะ แล้วก็ไปลงเอาเพิ่มอีก ก็จะได้อีกสองแต้ม ลงเอ Chaos ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วละมั้ง อ่ะ สิ่งที่ผมอัพมานะครับ ปึ้งปึ้งปึ้งยิงมานี่นะครับ ความเร็วโจมตี แล้วก็ Dex บวกสิบนะครับ อัพลงมาข้างล่างเป็นความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็ Dex บวกสิบเช่นกันนะครับ เป็น เอ่อ หลบหลีกด้วยนะ ผมเล่นแบบผสมเลยอ่ะ แบบมีหลบหลีก มี สเต็ง <laughs> มั่ว อ่ะ ต่อไปนะครับ อัตราความแม่นยำผมอัพมานี่นะครับ ยิงมานี่ ยิงมานี่ ตรง ตรงมานะครับ ตรงมา อัพ อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวจะอัพอันนี้ด้วย อันนี้ต้องอัพนะ จริงๆผมอัพนะ แต่ว่าผมถอนไปทำอย่างอื่น เออ เดี๋ยว เดี๋ยวมาอัพคืน อ่ะ แล้วก็อัพลงมา อัพลงมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกัน นะ ผมจะ ผมต้องการอัพอย่างนี้ อันนี้นะครับ ก็ตั้งใจจะอัพมาให้ถึง node นี้นี่แหละ เพื่อที่จะโจมตีธาตุนะครับ เพราะที่ผมเล่นก็คือธาตุไฟแล้วก็สายฟ้าเป็นหลักเลย อ่ะ ทีนี้นะครับ อัพมา อัพมานะครับ มาที่เพิ่มความเสียหายโจมตีนะครับ แล้วก็การโจมตีสร้าง ขาหัก ยี่สิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ลงมานะครับ มาเอาวิ่งเร็วกันหน่อยนะครับ เคลื่อนที่ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความเร็วการใช้ skill นะครับ แล้วก็อัพหอกมานะครับ อัพไปในสายหอก อัพมาสุดแค่นี้ จริงๆก็อยากอัพจนเต็มเลยนะ แต่ก็เอาแต้มไปทำอย่างอื่นก่อนนะครับ สายล่างมีประมาณนี้เนาะ แล้วผมก็ขึ้นมาข้างบนนะครับ ขึ้นมา เอ่อ ผมใช้ skill ศาสตร์นะครับ พวกศาสตร์สายฟ้า เอ่อ ศาสตร์ไฟนะครับ ก็นี่อัพมาตรงนี้ จะได้ skill ศาสตร์แบบแรงขึ้น แล้วก็มาตรงนี้นะครับ คือเวลาศัตรูติดช็อตเนี่ย มันจะโดน damage แรงขึ้นนะ แล้วก็ที่ที่ผมอัพมาตรงนี้ก็เพราะว่าเนี่ยมันได้ค่าช็อตประสาทเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันทีหลังว่าทำไมต้องเอาค่าช็อตประสาทเนาะ อ่า แล้วก็อัพขึ้นมาข้างบนนะครับ มาเอานี่นะครับ เอาหลบหลีก เป็นอย่างนี้ แล้วก็มาเอา dex ฟรีนะครับ ยี่สิบห้า แบบเบิ่มๆ มายิงมานะครับ แล้วก็มาเหมือนเดิมครับ มาเพิ่มสะสมค่าค่าช็อตประสาท ยิ่งช็อตบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับสำหรับสายที่ผมเล่นนะ อืม แล้วก็ยิงขึ้นมาข้างบนนะครับ ขึ้นมาเป็น เอ่อ เอาความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็เพิ่มความเร็ว projectile เวลาปาหอกจะได้เร็วๆขึ้นนะครับ อ่า มีตรงนี้แถมเนาะ ก็คือ ไหนๆก็เล่นหอกไฟแล้วก็เลยมาเพิ่มแบบว่าเพิ่ม เพิ่มสถานะแบบเจาะไฟนิดนึง อ่า หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะครับ เอาละ ต่อไปเดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยว skill นะครับ skill ก็ ก็คือจัดมา อ่ะ ที่ผมใช้นะครับ ก็มีทวนวายุกับหอกระเบิดนะครับ ที่เป็น skill หลักๆเลยเนาะ แล้วก็หอกสายฟ้าเอาไว้ใช้บางครั้งบางคราวนะครับ สิ่งที่ผมใส่ในทวน ทวนวายุตอนนี้ก็คือ ผมเรียกเป็นหอกแล้วกันนะครับ อันนี้หอกสายฟ้า หอกสายฟ้าที่ผมใส่เนี่ยก็มี Electrocute นะครับ อันนี้คือมันจะไม่สามารถสร้างสถานะช็อคได้ แต่ว่าจะเป็นการสะสมค่าช็อตประสาท อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมต้องช็อตประสาทจำหลายรอบจังเลยเนี่ย ต่อไปนะครับใส่ Element ต่อไปนะครับผมใส่มาเป็น Eternal Flame นะครับ ณ ตอนนี้นะ เดี๋ยวอนาคตต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว แล้วต่อไปผมใส่เป็น Innervate นะครับ เพิ่ม เอ่อ เอาการโจมตีไป ไปเสริมเป็นสายฟ้า อืม ต่อไปหอกระเบิดนะครับ ใส่มาเป็น Overabundance นะครับ ก็คือปาได้สองหอก แล้วก็ใส่มาเป็น Expedite เอ่อ ระเบิดเร็วขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Primal Armament นะครับ แรงขึ้นเจาะธาตุ ยี่สิบห้า เนาะ อ่า ต่อไปหอกสายฟ้านะครับ หอกสายฟ้าก็เอาแบบตีเร็วเนาะ Martial Temper แล้วก็ Lightning Lightning Penetration ละมั้งนะ ก็คือเจาะสายฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ Conduction นะครับ โอกาสสร้างสถานะช็อคอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม ต่อไปสหายนะครับ ผมเอามาเป็นไอตัวนี้นะครับ จับได้มา อันนี้คือเราไม่สามารถลอกการบ้านกันได้เนาะ ที่ผมได้มาก็คือเรียกพายุสายฟ้าแล้วก็เสริมความเสียหายไฟนะครับ กับไอตัวแบบเมดูซ่าตัวนี้นะ อ่า แล้วก็ที่ใส่ก็มีมัชเชอร์นะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมว่าน่าจะต้องเปลี่ยนนะ อืม แต่ผมใส่อย่างนี้ไปก่อน แล้วก็สร้างความเสียหาย สามสิบ นะครับ แล้วก็จะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ ก็คือแรงขึ้น แต่ว่าเปราะขึ้น อืม ต่อไปสาธุลีนะครับ อันนี้อัพแค่ใส่มาแค่เลเวลหกณตอนนี้นะครับ ณตอนนี้อนาคตก็อยากอัพเหมือนกัน แต่ก็ต้องแบบมาจัดสรรตัวทีหลังเนาะ เอ่อ เป็นการ อ๋อ สิ่งที่ใส่นะครับก็คือสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น แต่ว่าแบบแคบลงนะครับ อาจจะเปลี่ยนหรือยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องมาวัดผลกันทีหลังนะ ต่อไปนะครับ Magnify Effect นะครับ skill เพิ่มขึ้นอีก เอ่อ กว้างขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลดลง ห้าสิบ อันนี้กว้างขึ้น สามสิบ อ๋อ เหมือน เหมือนแบบว่าเอามาลบข้อเสียกันเลยเนาะใส่เนี่ย <laughs> อันนี้ผมใส่เองนะครับ ผมต้องย้ำก่อนว่าผมใส่เอง บางทีก็แบบ มันไม่ได้ถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มัน มันไม่ได้มีอะไรบอกว่ามันผิดนะครับ แล้วก็ไม่ได้มี มี มีอะไรบอกว่ามันถูก เพราะว่าก็อย่างที่เรารู้กันนะเกมนี้มันเล่นยังไงก็ได้ ต่อไปลมไล่ลำนะครับ ลมไล่ลำผมใส่เป็น เอ่อ บลายนะครับ เวลาเรายิงศัตรูเนี่ยมันก็จะตาบอด พอมันตาบอดมันก็จะตีเราไม่ค่อยโดนนะครับ แต่เท่าที่ผมเล่นมาก็เห็นมันตีโดนตลอดเลยนะ <laughs> ต่อไปนะครับ ศาสตร์สายฟ้า ศาสตร์สายฟ้าก็คือใส่เป็น Elemental Focus นะครับ สร้างความเสียหายธาตุเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม คอแห้ง อ่ะ ต่อไปนะครับ Lightning Mastery นะครับ ก็คือทุก skill ที่เป็น skill สายฟ้าก็จะมีเลเวลขึ้นบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ้ย อีก อีกหนึ่งเวลนะครับ อืม ต่อไป skill ลมบ้าระห่ำนะครับ เป็น skill ที่ค่อนข้างสำคัญอย่างมาก ถ้าจะเล่นแบบผมเนาะ แบบว่าไม่ต้อง combo ไม่ต้องอะไรอ่ะ คือต้องมี skill นี้นะครับ ลมบ้าระห่ำ เพราะว่าเราจะได้ Frenzy Charge มาจากการเล่นฟรีๆ แบบว่าเราไม่ต้องไปเก็บ combo ไร้สาระ คือเดินไปคลิกซ้ายคลิกขวา คลิกไหนก็ได้ที่คุณอยากคลิกอะนะครับ ก็คือเราจะได้รับ Frenzy Charge หนึ่งลูก เมื่อเราสร้างสถานะแช่แข็งหรือว่าช็อตประสาทนะครับ อ่า ทีเนี้ย ทีเนี้ยคือการทำงานของมันก็คือผมอะใส่ ใส่ทวนวายุมาเนาะ เป็นเนี่ยใส่ Electrocute เข้าไปในทวนวายุนะครับ ก็คือมันจะไม่สร้างสถานะช็อค แต่ว่ามันจะเพิ่มเป็นเพิ่มโอกาสการช็อตประสาท ทีนี้วิธีการเล่นของผมก็คืออย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็คืออย่างเงี้ยเลยอะ เนี่ยครับ แค่นี้จริงๆ แล้วก็เวลาได้ได้ Frenzy Charge มาจะคลิกซ้ายหรือจะคลิกขวาคืนก็แล้วแต่นะครับ อืม ประมาณนี้เลยนะ มันเล่นแค่นี้จริงๆ น่าจะได้เห็นตอนต้นคลิปไปแล้วมั้ง ผมคิดว่าผมน่าจะเรียงคลิปอย่างนั้นนะ เนี่ยก็อย่างเงี้ย แล้วก็เราก็วิ่งวน เนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่า ตอนนี้เรามีเจาะรูแค่สามรูนะ เรายังไม่ได้มีสี่รูห้ารูอะไร อนาคตผมคิดว่ามันก็น่าจะแรงกว่านี้ หรืออาจจะระเบิดเร็วกว่านี้ เนี่ยแต่พอเล่นจริงๆมันก็จะแบบมันแบบมันตุ้มตุ้มตลอดเวลา นั่นไหนจะ โอ้ มัน ผมบอกเลยโคตรเพลิน สำหรับใครที่อยากเล่นหอกสายฟ้าเหมือนผมนะ แล้วก็อ่ะ ต่อไปเป็นเกียร์เนาะ คือถ้าจะดูเกียร์มัน เรียกว่าอยู่ในช่วง ใช้แบบไหน เออ อยู่ในช่วงแบบว่าใช้ตามที่มีนะครับ อ่ะ หอกก็ประมาณนี้นะครับ power หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ถึง สองร้อยสี่สิบหก อันนี้ยังไม่ได้แบบอัพค่าคุณภาพนะ เดี๋ยวผมจะรออัพค่าคุณภาพ แล้วก็จะเอาวาวมาวาวด้วย ก็หอกมีคุณสมบัติประมาณนี้นะครับ กายภาพ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เสียหายกายภาพ สิบหกถึงสามสิบ อันนี้ได้มา ยี่สิบห้า เยกนะครับ อืม อันนี้ เพิ่มอัตราการหลบหลีกมานา แล้วก็ระดับความหายาก แล้วก็อิน อ่ะดูตามนี้ได้เลยนะครับ เออ คือหมวก ต่อไปเสื้อนะครับ เสื้อก็เพิ่มหลบหลีก แล้วก็พลังชีวิต พลังวิญญาณ อ่ะ ถ้าจะเล่นแบบนี้ต้องมีพลังวิญญาณเยอะมากพอนะครับ ถ้าเยอะไม่มากพอก็ ก็จะเหงาอยู่เหมือนกันนะ บาง skill ใช้ไม่ได้นะ อันนี้ผมใช้หมดเกลี้ยงเหลือศูนย์เลยนะ แบบจัดสรรปันส่วนดีจัด สองร้อยเก้าอ่ะ มันเหลือศูนย์เป๊ะๆได้ยังไงอ่ะ งงมากอ่ะ <laughs> คือไม่ได้คิดคำนวณเลยขนาดนั้นนะ อืม ต่อไปนะครับ รองเท้าก็เคลื่อนที่เร็วนะครับ แล้วก็ความหายากของไอเทม อันนี้ก็คือเสริม เสริมความเสียหายไฟ เจ็ดถึงสิบสาม มานา โจมตีเร็ว ต้านทานสายฟ้าบวกยี่สิบเอ็ด อ่า อันนี้ก็ต้านทานสายฟ้า สามสิบสี่ ต้านทานเคออส สิบเอ็ด แล้วก็ลดการใช้ของขลัง สิบเจ็ด อืม แล้วก็นี่นะครับ ก็คือเพิ่มค่าพลังวิญญาณ ห้าสิบ ต้านทานไฟ ต้านทานสายฟ้า แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าที่ผมเล่นเนี่ยคือผมได้เอฟเฟกต์จากนี่นะครับ เพิ่มโบนัสของที่สวมใส่นะครับ จากแหวนและสร้อยอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็คือมันก็จะได้แบบพลังวิญญาณหรือว่าค่าพวกนี้มันได้มากกว่าตัวเลขที่เราเห็นนะครับ ซึ่งได้เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็นี่นะครับ ของก็ประมาณนี้นะครับ ของก็ยังไม่ได้อยากให้ดูอะไรมากเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นของที่แบบมั่วๆก่อนนะ ตอนนี้ damage ตอนนี้คือ ดี พี เอส มัน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แต่ damage จริงๆมัน สามพัน เองนะ อ่า พันกว่าเองนะ ยังไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ แต่ก็เล่นได้นะ เนี่ย ก็คือถ้าระเบิดเนี่ย สี่พัน อันเนี้ย สี่พันแปด อันนี้ สี่พันสี่ เออ แรงกว่ากันไม่ได้มากเท่าไหร่ อะไร มาเดี๋ยวเราลองมาเล่นดู แต่เดี๋ยวน่า ไอ ไอช่วงนี้น่าจะอยู่ที่ต้นคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ดูมาถึงตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะจบไปแล้ว